ค่ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นะคะเราสองคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
แอมแล้วก็น้องพลอยนะคะกำลังนั่งอยู่บนรถเบนซ์นะคะ C หนึ่งแปดศูนย์ Coupe AMG ค่ะ
ค่ะ
เป็นรถนำเข้านะคะ เป็นรถปี สองพันสิบสอง ด้วยนะคะ เป็นไงคะคันนี้น้องพลอย
ค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์จะอยู่ที่ เก้าหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นนะคะ
โอ้โหถือว่าน้อยมากเนาะ
แล้วก็ราคานะคะงบเพียงแค่ล้านต้นๆเท่านั้นค่ะ
โอ้โห
แล้วก็รถสีขาวแล้วก็มาพร้อมเบาะสีแดงแบบนี้นะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ซึ่งเป็นตัวที่หายากแล้วก็นานๆมีเข้ามานะคะ
ใช่ค่ะ
พี่เอ็มนั่งแบบเบาะแดงดูสวยหรูแบบไฮโซมากเลยค่ะ
ค่ะ เป็นไงคะ นั่งสบายด้วยนะคะ แล้วคันนี้นะคะ ทั้งหรูหราเท่สปอร์ตนะคะ สวยจบที่คันเดียวนะคะ ตอบโจทย์ในการใช้งานนะคะใช้ได้ทั้งในเมืองนอกเมืองนะคะ
ค่ะ
ขับขี่ได้อย่างปลอดภัยแล้วก็สนุกสนานได้ด้วยเนาะ
ใช่ ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็คันนี้นะคะในส่วนของเอ่อการจัดไฟแนนซ์นะคะ ก็สามารถจัดไฟแนนซ์ได้เต็มนะคะ
ค่ะ โอ้โห
ก็ดาวน์ศูนย์เปอร์เซ็นต์กันไปได้เลยค่ะ
ใช่เหมาะกับยุคนี้เลยเนาะ ก็คือ
ใช่ค่ะ
สามารถเอ่อดาวน์ศูนย์นะคะ แล้วก็ฟรีค่าใช้จ่ายในการออกรถด้วยนะ
ค่ะ
โปรเดือนนี้นะคะ
ค่ะ
เดือนตุลาคมนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็ยังมีแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะคะ อันนี้พิเศษถ้าอยากรู้ว่าดอกเบี้ยเท่าไหร่
ใช่ค่ะ
ก็ลองทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ
ใช่ค่ะ ที่เบอร์ข้างล่างนี้เลยนะคะ แล้วก็พวกเรานะคะ ประจำอยู่ที่
ค่ะ
Benz Used Car นะคะ สาขาลาดพร้าว หนึ่งร้อยสิบสอง ค่ะ แล้วมาเจอกันนะคะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ